สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านกกอกครับ มาดูน้ำน้ำกำลังขึ้น มาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ น้ำขึ้นนะครับ ก็มีคนมายกสะดุ้งนะครับ พ่อเปานะฮะพ่อเปาแม่ออฟมายกสะดุ้ง นู่นนะฮะพ่อเปากับแม่ออฟอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้แม่ออฟนะครับแม่ออฟ ยกสะดุ้ง ได้ปลา ปลาตัวเล็กๆนะครับปลาใหญ่ไม่เข้าสะดุ้งนะครับมีแต่ปลาตัวเล็กเข้าสะดุ้ง ด้านด้านนี้น้ำมานะด้านนี้เป็นลำลำห้วยลำคลองนะฮะ ส่วนอีกด้านฝั่งตรงข้าม น้ำไม่น้ำไม่ท่วมครับเป็นนานะครับ เป็นนานาข้าวน้ำมาเนื่องจากมี ดีเปรสชั่นซูลิกพัดผ่าน มาที่บ้านกกอกครับมุกดาหารนะครับ ฝั่งนี้เป็นนาข้าวนะครับ ฝั่งนี้เป็นนาข้าว นาข้าวเขียวขจีนะครับ ยังไม่ออกรวงนะครับ นาข้าวยังไม่ออกรวง เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีครับ